สวนสมเงินสวัสดีนะครับ สวัสดีเช้าวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ห่างหายจากการทำคลิปมาหลายวันเลยนะครับ หลายสัปดาห์เลย ประมาณ สอง สัปดาห์ได้ที่ผมไม่ได้ลงคลิป ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ วันนี้มาติดตามเรื่องการปลูกมันสำปะหลังด้วยระบบน้ำหยดนะครับ ผมปลูกมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผ่านมาแล้วประมาณสัก สิบเจ็ด วันนะครับ มันสำปะหลังที่ปลูกก็ยังไม่งอกชัดเจนเลยนะครับ อย่างที่ท่านเห็นชม เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อย่างประมาณนี้ อย่างนี้ก็ยังดีๆอยู่เลยนะครับ ยังคงสภาพเดิมอยู่ อันนี้แตกตาใบขึ้นมานิดนึงนะครับ อันนี้ก็ งอกขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ เห็นชัดเจนว่างอกนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คือยัง นิ่งๆอยู่นะครับ ยังประมาณนี้อยู่ครับ ปกติแล้วนะครับ การปลูกมันสำปะหลังใช้เวลาไม่นานนะครับ ในการที่จะทำให้เขางอกเขาเจริญเติบโตนะครับ ประมาณสัปดาห์นึงเนี่ย จะเห็นชัดเจนเลยว่าเขางอกแล้วเขาติดนะครับ ปลูกติดแล้วนะครับ เกิดแล้วเนี่ย แต่ตอนนี้ ที่เป็นเช่นนี้นะครับ ก็เพราะว่า อากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะครับ หนาวเย็นเลยทำให้มันสำปะหลังงอกช้านะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการไม่ชอบอากาศเย็นนะครับ มันสำปะหลังต้องการอากาศที่อบอุ่นนิดนึงนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ มันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ในการทำการเกษตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดินฟ้าอากาศ อย่างที่ผมทำนะครับ ผมก็สามารถควบคุมเรื่องความชื้นได้ แต่เราไม่สามารถที่จะควบคุมเรื่องของ สภาพอากาศที่มันหนาวเย็นได้นะครับ ก็ส่งผลให้การเจริญเติบโตช้านะครับ ใช้เวลานานในการที่จะทำให้พืชของเราเจริญเติบโต นะครับ มันเป็นปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้ก็ต้องทำใจนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าดูดูดีๆนะครับ ไอ้ที่ไม่เกี่ยวกับ อุณหภูมิเลยก็คือหญ้านะครับ เนี่ย อาศัยความชื้นเนี่ยก็เกิดได้เลยนะครับ นี่ครับ เกิดแล้ว ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ ก็อย่างน้อยๆเนี่ยก็คือเราสามารถปลูกรอรอฟ้ารอฝนได้ นะครับ ไม่ต้องรอฝนมาถึงได้ปลูก อันนี้ก็คือเราปลูกแล้วถ้าเกิดไม่มีฝนมาพืชก็เจริญเติบโตงอกงามต่อไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เป็นกำลังใจเช่นเดิมนะครับ ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ทำการเกษตรเรารักในอาชีพของเรานะครับ ก็พยายามหาวิธีการปรับเปลี่ยนในการปลูกพืชการผลิตพืชของเราในการดูแลบำรุงรักษาของเรานะครับ เพื่อจะได้ผลผลิตดี ถ้าเกิดว่าผลผลิตดีขึ้นนะครับ ได้ผลผลิตมากขึ้น ก็จะทำให้การลงทุนต่อหน่วยของเรานะมันลดลง นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ปีใหม่นี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ประกอบกิจการงานใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ พืชผลทางการเกษตรก็ อย่าให้มีโรครบกวนนะครับ ให้ได้ราคาดีๆร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ก็จะนำเสนอแล้วก็ ให้ทุกท่านได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ